เครื่องโบ้ครับ โบ้มือ เครื่องโบ้ครับ โบ้มือ
จ่ายเม็ดไม่เลื่อยจนถึงพอกองคลังกันต้องมายิ้วได้
แบกน้ำหนัก
เม็ดแล้วเม็ดแล้ว พอกองคลังกันมาฮับได้มายกได้แล้ว พี่ป้อมมาเลยครับ มาเลยครับ ยิ้วได้ได้ ยิ้วได้ยิ้วได้ได้ต้องตั้งนี่ก็เปิดกรองเปิดกรอบคนยิ้วได้แล้ว ทำอีกรอบก่อนครับอีกรอบก่อน นี่พอกองคลังกับพอกองคลังเนี้ย พอกองคลังครับ ดูครับพัสดุมาเองเลยเพื่อเป็นการทดสอบวัสดุกัน เรานี่พัสดุก็คนเองเลย อันนี้น้องพ้นในตุลาการกองกลางไม่อยากทำสัญญาสถาบันนะครับ รายกับคน ตอนนี้พอกองช้างครับ พอกองช้างกำลังตรวจสอบความหน้าแน่นของชั้นดิน ครับ ครับผม นายช้างอุโรคุมงานครับคุมงานอยู่ ครับครับ นู่นมาแล้วครับมาแล้วปัตดุไม่ไว้ใจ ปัตดุไม่ไว้ใจครับวันนี้จัดการมาเองเลยเอาเท ครับ
ต่อได้ก็พูดกับพ่อแล้วพี่เว้ย
นุ่นหนักบริหารต่อไปครับมาแล้วมาแล้วเอาหนึ่งสอง สามครับ ซึ่งทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมมันไม่อยู่ไม่ได้เลย ผมก็ชี้แจงแบบนี้นะครับผมก็ชี้แจงแบบนี้เพราะว่าตอนที่ผมทำมันไม่มีใครถ่ายให้ ครับนี่ผมทำเลยไม่มีใครถ่ายให้ครับเลยทุกคนไม่เห็นว่าป๋าผมถือทั้งถือได้เป็นเอาเป็นว่าแถวนี้ก็ถือว่ามีส่วนรวมนะครับกับสวัสดีครับ ผมไหวพอแถวนี้แหละแต่พอดีเดินไปเดินมาดู พ่อเอากองคลังตักจ้าเองแล้ว ครับพ่อเอากองคลังตักเองเนี่ยทีนี้
อีก
นี่ไอ้ลูกเราเองไปใส่เลี้ยนได้เลยเราอาชีท่าน
คอยคลี่ของ
ก็ใหญ่กี่วะ
เออ เอาเม็ดแล้ว รัดกันมารัดกันต้องคนตายตอนนี้ซัมเมอร์กันเม็ดแล้ว
เด่นหน้าเต็มเด่นหน้าเต็มมันทำมาเลยตอนแรกมัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแค่เอา เตะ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 
พูดนั่นแหละ
โอ้ยังมีไก่ทั้งเลยมั้ยจับเลยจับด้วยล่ะ
แกนี่
ได้ผม
เอาครับไปไม่ได้ไม่ท่าน
โอเค
อันนี้นี่มาจากไหนครับ
ส่วนกัน
ไม่ใช่
นายน
ไม่ใช่
ไอ้ กดลงทานเนอะ
ไม่ใช่ ขุดด้วน ขุดด้วน
บ้าเพื่อนเปลี่ยนไปอยู่นายนแล้ว
อ๋อ
นายนซิตี้เหรอ